ตัวเองผ้าใกล้เสร็จยังอ่ะ
ไม่รู้ดิหน้าก็เหมือนเครื่องซักผ้า
โอ้ยคุณหนอ
เออตัวเองเมื่อวานไปไหนมา เห็นมีผู้ชายมาส่งที่หออ่ะใครเหรอ
อ๋อเมื่อวานเพื่อนเป็นเพื่อนตั้งแต่แบบสมัยมัธยม
เพื่อนแล้วทำไมต้องมาส่งที่หอด้วย
โอ๊ยตัวเองจะอะไรกันนะกันหนาก็บอกว่าเพื่อน
โอเคโอเค งั้นเดี๋ยวคืนนี้เขาขอไปกินเหล้ากับเพื่อนได้ปะเดี๋ยวเพื่อนมาส่ง
เพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชาย
ก็ผู้หญิงอะ
ไปที่ไหนไปทำอะไรที่ไหนแล้วเมื่อไหร่กลับ
ซักซะอย่างกับผู้ต้องหา
เอ้ยเอ้ยอะไรบ่นอะไรเฮ้ย
ฮะ คือก็เพื่อนผู้หญิงแต่ว่ามันเป็นเพื่อนเมื่อนานมาแล้ว
มีแฟนยัง
ผู้หญิงก็โสดมานานแล้วพักหนึ่งอะ
ไม่แกเนี่ยมีแฟนยัง
ก็มีแล้วก็ตัวเองไงเขารู้
เอ้าแล้วตัวเองจะไปกับผู้หญิงคนอื่นหรอแล้วถ้าคนอื่นมาเห็นตัวเองอยู่กับผู้หญิงคนอื่นอ่ะเขาจะคิดยังไงอ่ะเฮ้ยนี่ไม่ให้เกียรติกันเลยอ่ะเฮ้ยแย่ว่ะรู้สึกแย่อะ
โอเคโอเคเขาไม่ไปแล้วก็ได้ตัวเอง
ดีมากแต่จริงๆอะตัวเองเขาไม่ได้ว่าอะไรตัวเองเลยนะถ้าตัวเองจะไปอะ
นี่ว่าไม่ ไปก็ตาย
ตัวเองพูดอะไรอะ
ฮะอ๋อเขาจะไปซักผ้าต่อแล้วครับ
อ๋อเหรอ เหมือนได้ยินอะไรบ้างๆเฮ้ยเธอ
ฮะ
ดูนี่ดิ ผู้ชายหุ่นแซ่บมากกล้ามเป็นมัดๆเลยอะ เขาว่าชอบผู้ชายหุ่นแบบนี้มากเลยนะ
ตัวเองดูรูปผู้ชายเหรอตัวเองดูรูปผู้ชายทำไมวะเขาหึงนะเว้ยตัวเองไม่ดูทำไมอ่ะตัวเองทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ ตัวเองอยากเลิกแล้วเหรอ ทำไมเหรอตัวเอง
โอ๊ยก็แค่ดูไหมฮะไม่ได้หมุดโทรศัพท์ไปจับกล้ามเขาได้ไง หึงอะไรไม่รู้เวลา
แค่ดูเฉยๆไม่ผิดเหรอ
ไม่ผิดนัดเจอกับเขาได้ไหมไม่ได้ไม่ได้คือไม่ผิดมันคือการเสพศิลปะเข้าใจ
ให้เขาก่อนเขาทำเขาขอโทษ
ไม่เป็นไรเขาหลังอย่าทำอีกนะ
ตัวเองดูนี่ดิ นางแบบคนนี้หุ่นโคตรดีเลย สะดือสวยจัดอะดูดิ
เฮ้ย ตัวเองดูรูปผู้หญิงเหรอ
ไม่เขาชอบดู compose ของ layout ของสะดืออะมันพลาด
ตัวเองชอบมันน่ะตัวเองชอบมันนี่จะนอกใจใช่ปะ
แต่ คือตัวเองเสพศิลปะเขาก็เสพศิลปะเขาเป็นคนชอบเสพสะดือคน
ไม่ ตัวเองไม่ได้ชอบสะดือตัวเองชอบมัน
คือ
ไม่ต้องมาเถียงเลย อ่ะแก้ตัวไม่ได้
เขาไม่ดูแล้วไง เขาปิดไปแล้วไง
อ้าว Hey, what's up, baby girl?
เฮ้ย
เป็นไงบ้างน้ำหนึ่งนี่ไม่ได้เจอตั้งนานเลยนะสบายดีหรือเปล่า
เฮ้ยก้าวสบายดีเอ้ยแล้วก้าวเป็นไงบ้างอะ
โอ้ก็เรื่อยๆนะเดี๋ยวไปทำงานต่อแล้วมาทักทายแค่นี้แหละเดี๋ยวเจอกันนะ
เอ้ย เจอกันคิดถึงคิดถึง
เฮ้ยใครอ่ะ ใครมันคือใคร
แฟนเก่า
แฟนเก่าแล้วมาทำกับเขาแบบนี้
ตัวเองก็แค่แฟนเก่า
โอ้โหแล้วตัวเองแบบคือทักอย่างเงี้ยตัวเองอยากไปคบอ่ะ
ก็บอกว่าแฟนเก่าก็เขาก็มีตัวเองอยู่นี่ไงเฮ้ยตัวเองน้อยใจไปเรื่อยไปเปื่อยอ่ะไม่ได้นะตัวเองตั้งสติ
ครับตัวเองเขาขอโทษเขาคงคิดมากคงหลอนคงบ้าไปเอง
เติ้ล เฮ้ย สวัสดี เอาผ้ามาซักเหรอ
แฟนเก่าปะ จำได้แฟนเก่า
เติ้ลยังชอบซักผ้าเหมือนเดิมเลยเนาะ
เฮ้ย
พูดถึง
นี่ยังติดต่อกันอยู่เหรอยังไม่ลืมมันใช่ปะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่คือ
ไม่ใช่นะยังไม่ลืมมันใช่ไหม
ไม่ได้เขายังไม่ได้ตอบมันสักคำเลยเธอ
ที่มาเจอที่นี่คือนัดเจอกันใช่ปะ
ไม่ใช่ตัวเองคือเราเลิกกันแล้วคือมันเป็นอดีตไปแล้ว
เฮ้ยเขาเสียใจว่ะ
เฮ้ยไม่ได้เสียใจแล้วดักกูทำไมเนี่ย
เอ้ย เดี๋ยว
โอ้จำตรงจริงเลย
เอ้ยเดี๋ยวโทษนะเราทำผิดอะไรหรือเปล่าตอน
โอ้โหทำผิดอะไรทำไมตอนเลิกกันโทรหาเป็นร้อยสายไม่รับตอนนี้ยังอยากมาคุยโอ้โห
เฮ้ยเติ้ลแต่ว่าวันนั้นเราอธิบายได้
ไม่ได้อธิบายแล้วอธิบายมันนี่ ไปแล้ว เธอเดี๋ยวเขาพาพายปั่นก่อนนะ
เอ้ยเติ้ลแต่ว่าเรายังมีเบอร์เติ้ลอยู่นะ
โอ้ย มีเบอร์โดนมันด่าจนกูเบอร์หมดแล้วเวน
มีเบอร์เหรอ
อ๋อ เติ้ล เติ้ล
เติ้ล